สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ ขณะนี้ยามเย็นที่ป่าตองนะครับ การจราจรก็ค่อนข้างจะติดขัดนะครับ ในช่วงยามเย็นที่นี่นะครับ เป็นธรรมดาของป่าตองครับ ถนนทุกสายในป่าตองจะมีรถติดขัด นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของป่าตองนะฮะ ในรอบ เย็นๆนะฮะหกโมงเย็นครับตอนนี้นะครับ ผู้คนก็มากมายนะครับ หลากหลาย ชาติหลายภาษา นะครับ นี่วิ่งผ่านมัสยิดนะครับ มัสยิดป่าตองนะครับ มัสยิดนูรุลอิสลาม ข้างหน้าคือมัสยิดนูรุลอิสลามนะครับ ทุกคน เอฟ ซี ครับ มัสยิดที่สวยงามของป่าตองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้พาชาวดูไบไป ไปเที่ยว ดูบรรยากาศยามเย็นที่หาดกำมะลานะ โอเคครับ
اه شارع جهنم.
ตอนนี้ยามเย็นที่ป่าตองครับบรรยากาศการสัญจร traffic jam ครับ บอกว่าการจราจรติดขัดภาษาอังกฤษบอกว่า traffic jam นะ จำมาจากฝรั่งนะบอกว่า traffic jam traffic หมายถึงการจราจรที่ติดขัดนะครับ
أربعة الصبح نص قبل ما يصير
จะเห็นว่าช่วงเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินกลับไปยังที่พัก จากการไปเล่นน้ำทะเลอาบแดดตามประสานะครับของแต่ละคนนะครับ รถยังติดอยู่ครับป่าตอง ซิตี้
صرت بعد يوم حلو.
سنة سنة بعد.
ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ บ้านกะลิมนะครับ หรือว่าชายหาดกะลิม
قريب.
اه انا في جيرة ما نمشي.
ตรงนี้เป็นบ้านกะลิมนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านค้าขายของในยามเย็น เรียกว่า สตรีทฟู้ดนะครับ ที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของป่าตองนะครับ